สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 21 ตุลาคม 2564 ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีถนนพิษณุโลกเขตดุสิตเนี่ยนะครับวันนี้นายสุพลหมื่นศรีพรหมอดีตสหายธวัชชัยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ประธานผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแห่งประเทศไทยนายบุญมีป้อพระลับอดีตสหายสพนม รองประธานผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแห่งประเทศไทยและนายอภัยปลายไทยสงฆ์อดีตสหายพุ่งรองประธานผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยตัวแทนผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยครับเดินทางยื่นหนังสือต่อดร.เสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหรือว่าคุณแรมโบ้เนี่ยนะครับเพื่อสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีครบวาระและก็อยู่ต่ออีกหนึ่งสมัยนะครับ โดยคุณสุพลนั้นก็บอกว่าพวกตนนั้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเป็นอดีตสหายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือผกค.ได้ร่วมกันเนี่ยนะครับแล้วก็ ลงนามตามคำสั่ง 66/2523 มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยโดยการนำของนายสุพลหมื่นศรีพรหมประธานผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยแห่งประเทศไทยพร้อมกันเดินทางมายื่นหนังสือผ่านทางด้านคุณแรมโบ้ เพื่อขอส่งกำลังใจสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบริหารประเทศไทยเป็นนายกรัฐมนตรีครบวาระไม่ต้องยุบสภาหรือลาออกแล้วก็ มีความประสงค์อยากให้บริหารประเทศอีกหนึ่งสมัยเพื่อจะได้ช่วยเหลือประชาชนรวมถึงเกษตรกรอย่างต่อเนื่องเหมือนกับที่ทางท่านนายกนั้นได้กระทำมาตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คุณสุพลบอกว่าสำหรับอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าผกค.นั้นได้วางอาวุธปืนหลังจากคำสั่ง 66/2523 ที่ลงนามโดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์สมัยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายให้ประชาชนที่หลงผิดมาร่วมกันพัฒนาประเทศไทยใช้ชื่อว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย นะครับ แล้วก็ทางอดีตสหายเก่าได้รวบรวมกลุ่มประชาชนที่เคยเป็นอดีตผกค.มาเป็นเครือข่ายเกษตรกรรักสันติและผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยพร้อมกับขับเคลื่อนตามนโยบายพัฒนาประเทศระหว่างภาคประชาชนกับภาครัฐ ช่วยเหลือเกษตรกรส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัวสู้กับวิกฤตโควิด -19 ระบาดอย่างต่อเนื่องจนมาถึงทุกวันนี้ คุณสุพลยังบอกอีกนะครับบอกว่าด้วยที่ประชาชนและก็อดีตสหายเก่าเนี่ยนะครับทราบแล้วก็เข้าใจการทำงานของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีที่พยายามจะพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองนำประเทศผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ที่ระบาดไปทั่วโลกให้ประชาชนนั้นปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิดได้ช่วยเหลือประชาชนและก็เกษตรกรทั้งเรื่องของเงินเยียวยาเงินสวัสดิการสังคมส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนพร้อมกันนี้เนี่ยทางนายกรัฐมนตรีนั้นก็มาจากการเลือกตั้งมาจากเสียงของประชาชนที่รักและก็ศรัทธาเลือกท่านมาเป็นผู้นำของประเทศไทย ในนามของพวกเราก็คือบอกว่าประชาชนคนไทยและอดีตสหายเก่าผกคเนี่ยนะครับจึงอยากจะขอร้องและก็สนับสนุนท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ครบวาระและก็อยู่ต่ออีกหนึ่งสมัยเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างแท้จริงไม่โกงกินบ้านเมืองเหมือนกับนักการเมืองที่ผ่านมานี่ครับวันนี้ก็ยื่นหนังสือผ่านทางด้านคุณแรมโบ้ส่งต่อให้กับนายกรัฐมนตรีครับ
นายสุพลหมื่นศรีพรหม
เดี๋ยวเอาใหม่เริ่มเอาใหม่คลิปพร้อมยังนับก่อน หนึ่งเจ๊พร้อมกัน
พร้อมค่ะ
ผมนายสุพลหมื่นศรีพรหม ในนามเครือข่ายเกษตรกรรักสันติและผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยรักสันติ มาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนื่องจากสถานการณ์ที่ผ่านมา น้ำท่วมโควิดและก็เกิดปัญหาที่มีทุกจังหวัดที่เป็นประชาชนเกษตรกรผู้บริสุทธิ์นั้น รับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น วันนี้จึงมายืนยันแทนพี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักสัตว์กษัตริย์พระมหากษัตริย์นะครับมายืนยันว่าพวกเรา จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีให้บริหารชาติบ้านเมืองต่อไปผลงานที่ผ่านมาความเจริญคมนาคมถนนหนทางไฟฟ้าประปาเงินทุนประกอบอาชีพพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นได้อยู่ดีกินดีเพราะนายกรัฐมนตรี คนชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอให้นายกลุงตู่มีกำลังใจสู้สู้ปกป้องชาติบ้านเมืองต่อไปครับขอบคุณครับ เรารักลุงตู่ เรารักลุงตู่เรารักลุงตู่สู้สู้สู้ครับลุงตู่ครับ